กล้องวงจรปิดนะครับที่คอย ตรวจสอบนะครับของผู้ป่วยตลอดเวลาเพื่อฉีดพ่นนะครับก่อนที่ผู้ป่วยเข้ามานะครับเราจะสร้างความมั่นใจกับผู้ป่วยด้วยกันเอง
นี่คือพูดถึงภาคใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ คุณหญิงคิดถึงท่านมากแค่ไหน คุณภาคก็คงจะต้องรีบกลับมาแน่ๆ
ขออนุญาตกล้องผมนะครับ1 2 3ครับอีกครั้งหนึ่งครับ1 2 3
เอาท่าแม่ครัวอย่างเดียว ตอนแรกว่าจะแวะมา เลยค่ะ
ใช่ครับเขาบอก
ไม่ยังไม่ได้ล้าง
เราไม่ล้างชามให้
เที่ยงค่ะ
ดีครับ
เด็กกับน้องพี่อารันก็เพิ่งนอนอ่ะ ตะหลิวคะ อันนี้คือเราต้องไปผัดไทยก่อนนี่ค่ะ คนละอัน คนละอัน เอาเลยค่ะ
อย่าลุ้นนะ
เดี๋ยวไม่รู้นายทำใส่ค่ะนายไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ขนาดไหมคะ ค่ะ ข้าวก่อนค่ะเอาข้าวมาผัดก่อน อะไรผัดข้าวก่อนเลยขยี้ให้มันเป็น
ยอดครับ
ของข้าวค่ะของข้าว ยังเหลือเวลาอีกนาน มีอีกนะมี ของเด็กๆก็
จากจานเล็กๆอ่ะ
เดี๋ยวผัดแล้วเดี๋ยวผัดคนเดียวนี่ นายกก่อนซื้อเตาหลิวใหญ่หน่อย มันจะได้ไม่เปลือง
ทีมงาน เราต้องมั่นใจในฝีมือเรา
นี่ได้ไหมขนาดเนี้ย ขนาดเนี้ย ไม่ต้อง กี่กระทะคะเนี่ยโอ้โหนี่ก็เป็น
ได้เลยครับได้เลยโอ้ ครับ
สาม พอดีค่ะ นี่กินเยอะไหม น้องไม่ได้มาเลยไม่ได้มาค่ะอยู่บ้านกับพ่อ
บ่ายเรื่องคนรุ่นใหม่หมดเลยใช่ครับ กดดันนะว่า ชามไหนมีเนื้อไม่มีเนื้อ
ทำอะไรไม่ได้
ต้องฝีมือท่านรองนะครับ
จะโดนให้ตาย
มันคุ้นหมดเลยอ่ะ
อย่าเลยนะ
ครับทำจริงครับเดี๋ยวถามหม้อครับ คือนายถ้าจะได้จำเยอะๆว่ามา
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ เรียนจากเรา สองแถวสูงใช่ไหมผมก็16กล่อง
ครับใช่ครับไม่ตกหล่นครับ บ้านเลขที่บอกหมด ป้ายหมูนะมาเลยมาถามคนมาเลย
สวัสดีครับ
เสียงสูงเลย
คุณนายครับ
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณมากเลยแบบสาธารณสุขก็แย่เหมือนกันค่ะ
ฝากคนนายมาเยี่ยมทำข้าวมาด้วยครับ
ได้ค่ะรักษาสุขภาพ
จะไปไหน
ค่ะกลับไปอีกทีก็ต้นเดือนเลยค่ะ
โอเค
แล้วมีอาการยังไงบ้างไหมคะ แล้วเป็น negative ค่ะคานเนี่ยค่ะรอบสองค่ะ
ครับ ไหนนะ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปตรวจครับ
ได้ดีแล้วเนาะรออีกแป๊บจะได้วัดไข้จะได้ FaceTime ได้